เขาว่าขนมลาร้อยนี่ที่นี่นะมันขายมายี่สิบปีแล้วค่ะดวบเราจะห้องไป Apa nama กำแพงเมืองอ่ะหรือกำแพงเมืองนครนี่จังหวัดปาดานครศรีธรรมราช ของที่ระลึก sini. Isim kepada Oh, banyak
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะมาดามดาเองนะคะก็จะนายต่อปนามโนเวลาเชียร์โดยซองค่ะ เวลานี้เวลาตีสี่ค่ะ แล้วก็พบกับมาดามดาพาเที่ยวตีสี่แบบนี้เช้าเช้าแบบนี้มาดามดาจะพาไปเที่ยวไหนกันตามไปเลยค่ะ
ทุกคนบุคลีมอแล้วนะคะ ทุกคนนะปะมาดามไหมคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้รอรถมารับค่ะ รถ วี ไอ พี เท่านั้นค่ะ ค่ะทุกคนเจอกันค่ะ Itu selalu. Wow. Jadi cuma pukul lima. Jadi menjadah pukul lima. Ni pukul lima sikit ah. Tak tak mari lagi kita tu V I P dah ni. Wow, jangan nanti kita ni hatu kau takut malam-malam ni bukan bahan ni pun banyak juga. Oh.
ยังไง รถจะทิ้งแล้ว
มาเย่แป๊บหนึ่งจ้ะ
ขึ้นไปเลย
Nanti kereta sudah nak duluนะ จ้าสวัสดีค่ะ ค่ะ นี่ก็ซาปาแล้วนะคะ นครศรีธรรมราชค่ะมันจะดีเซ็นทรัลพลาซ่าสีนี้เนี่ย เฮ้ทุกคน tidur ตลอดทางมารีนอนตลอดเลยวันนี้ซาปาเดนครศรีธรรมราช นี่ลูกโป่งแดงเบะก็แดงอยู่เกาะสีแดงวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์เตรียมพร้อมค่ะ แต่มันดำดำไม่มีใครก็ต้องอยู่ซอแกสิคะ ปากกาชีวิตไฮโซซากี ทำตัวไฮโซหนึ่งวันนี้โอ้ยแหละกันนะ Napa strawberry tak nak lajak. Makan strawberry สดๆนี่ Wow mahal. Sedap Wak Hiso hari gini, ngoyak ada Wak Hiso. Tengok beg. Dua puluh ribu stay. Tak boleh buat hiso lah ni, tak boleh buat hiso. Mahal telajak ni, tak boleh buat hiso. Dua puluh ribu kulit gaji sehari bulan tak boleh lagi nak tu. มาม่าต้มยำทะเล Tapi ada telur.
เฮ้และเขาว่าขนมลาร้อยนี่ที่นี่นะมันขายมายี่สิบปีแล้วค่ะดัวปลตะห้องเต็งออกเป็นสดสดมาแกนี่ฮามาแกกรอบๆเนี่ย อืมบังคับเลย กรอบก็กรอบก็ปลาไปหลายลูกแล้วเฮ้ป้านี่นกกินมาชิดกลางก็ได้กินมากระโดดนครแต่นายโยนี่แต่นายยุป้าเสียเสียbanyak pasijik doda dengan sijik besar ni kelega sijik besar sungguh ni เมืองคอนเมืองคอนนี่ก็legaก็panggilเมืองคอนนี่เมืองตุเกอก็ Lepas tu mari di sijik tengah ni Masjid Kelang ni นครศรีธรรมราชniศิลปะbudaya rumah kita ni ah ประติมากรรมหอยอนี่ก็ada Indo tak Indo Malaysia tak Malaysia tengok semua lek semua lah besar ใหญ่มากๆอ่า besar สวยlah สวยlahน้องเออสวย Ha ni jah ni dia makan kat kantor ni he ni pagar dulu ni pagar musuh jangan cek dua mo kau mula lah mana ni panggil panggil gua กำแพงนี่กำแพงนครนี่apa nama panggil kata nanti dah dah deh. Dah main gojak nak-nak gitu je jangan duk tersarat dengan dah ni. Pagar musuh kamu ni pagar หัวเมืองนครนี่ Apa nama กำแพงเมืองฮะกำแพงเมืองนครนี่jangan siapa dah นครศรีธรรมราช ค่ะวันนี้เรามาติโดที่คีรีวงค่ะมานอนค้างเต็นท์กันที่นี่ค่ะแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวโอกิบันนอกจะพาไปไหนนั้นรอติดตามกันค่ะ อันนี้เรามาดูบรรยากาศค่ำคืนแมลงหนึ่งทางยาดีแวนนอสุโจที่เราชอบแกมาที่ข้ามงาแบนะคะแล้วติดตามว่าพรุ่งนี้จะเป็นแบบไหนบรรยากาศช่วงเช้าก็ต้องดูพรุ่งนี้เช้านะคะแต่มาแล้วบางทีห้าแหละบ้านนอก อ๋อนี่ค่ะฮัลโหล selamat pagi semua นี่ค่ะบรรยากาศตอนเช้าค่ะตื่นแล้วง่วงนอนตื่นตั้งแต่ตีสี่เหมือนเดิมเลยจ้า แล้วก็นี่แล้วเราก็จะพาไปสัมภาษณ์ วิสาหกิจชุมชนที่นี่กันว่าแบบว่าแหล่งเขาอยู่กันยังไงนะที่อยู่กันยังไงแล้วบอกว่าเราก็พาไปเดินตลาดกิจาลนะlagiเห็นนะไปsini bek mana lalu boleh mariนะ Mudah-mudahan tak bersama คีรีวงนะ Hei, lepas tu nak pergi program tak ada dia mari di sini kena pergi program itu. Lagi program di getar di sepan tu. Lepas sepan nak pergi jalan nak lagi nak mari ha bagi nombor tu penuh. เฮ้ถ้ามาที่นี่นะคะนครศรีธรรมราชก็ต้องมานอนนี่ค่ะคีรีวงศ์ค่ะแล้วที่สำคัญต้องมาถ่ายรูปที่นี่ปกมาซีนิ่งที่สะพาน บ้านคีรีวงศ์ค่ะจะบอกว่า บรรยากาศดีมากมีน้ำไหลตลอดทั้งคืนเวลานอนได้ยินเสียงดึงอาโซวค่ะอ่าวันนี้นะคะมีพี่เขาใจดีวิปัญญามุตูค่ะพนกิสาหรือว่าเราจะพาไปเที่ยวตลาดกันจ้า ค่ะแล้วเราก็มาถึงแล้วตลาดที่นี่คนเยอะมากและก่อนที่จะเข้าขนมสตังแงรู้นะลงรายชื่อล้างมือทำความสะอาดก่อนบ้านป้องกันโควิด ของชำร่วยของที่ระลึกจริง จริงก็บ่ดอ มาตมาตอก็จริงก็ Molek ni dengan kerubung ni. Ni. Nak kubung nak apa mari sini. Batik podo mat yom ก็มีบาติกก็มีค่ะเฮ้เธอ ถ้าดูผืนๆธรรมดาเนี่ยงง มันคืออะไรนี่เรื่องกระป๋อนงงมาก เฮ้แต่พอมาถามพี่เขาเขาบอกว่า นี่นะถ้าเกิดว่าเป็นวิถีชาวบ้านที่นี่นะเขาเอาไปเก็บมังคุดกุเตะมังโงกุเตะเปาเก็บผลไม้ตามสวนตามสวนตามเขาอะไรแบบนี้แต่ถ้าสมัยนี้วัยรุ่นนะคะมักจะพา เฮ้ ทำเป็นกระเป๋าเดินห้างเฮ้แปลกๆนี่อืมท่ามกลางธรรมชาติท่ามกลางหุบเขาได้แหละบุเกะจะงอบุเกะอยู่ป่าสุบุเกะ ที่นี่เหรอ จะสังเกตว่าวิถีชีวิตที่นี่นะส่วนมากจะอยู่ในหุบเขาจะอยู่แต่ในเขาทำงานทำสวนแล้วจะบอกว่าชุมชนที่นี่นะคะเขาทำงานเฉพาะในหมู่บ้านส่วนมากเราจะไม่มีใครออกไปทำงานนอกหมู่บ้านตัวเองนะเขาจะทำสวนทำไร่ทำนาแล้วก็รับนักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ปกตินะยาดิเบตุ เสน่ห์ Pokok kat sokong nulung menulung wasan uid kita jadi betutek ada apa sene. Lepas ni Madam Dah nak pergi duluนะคะ อย่าลืมฝากติดตามนะคะ YouTube มาดามดะห์ Channel แล้วก็เพจ Facebook มาดามดะห์ยะหา TikTok มาดามดะห์ยะหาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาดามดะห์ด้วยนะคะ Minta duluนะ Tengok มาดามดะห์ lagi mana pula dah dapat.